สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับช่องไลค์สาระ ชาแนล นะครับ วิดีโอนี้นะครับจะพาเพื่อนๆที่เล่น เฟสบุ๊ค กันนะครับ มาเช็คดูว่าเราเนี่ยนะครับ สร้างโปรไฟล์ Facebook นะครับตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ มันก็จะมีวิธีการเช็คง่ายๆนะครับสำหรับใครที่อยากรู้ว่าตัวเองเนี่ย เริ่มเล่น เฟสบุ๊ค ตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ ก็ลองทำตามคลิปวิดีโอที่ผมแนะนำนี้ได้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เรามาที่โปรไฟล์ Facebook ของเรานะครับ จากนั้นนะครับ เข้ามาที่ สามขีดนะครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับ แตะไปที่สามขีดนะครับ จากนั้นนะครับเลื่อนลงมานะครับ ให้มาเลือกที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับ แตะตรงนี้นะครับ ตัวที นะครับ จากนั้นเลือกการตั้งค่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ เสร็จปั๊บนะครับ เลื่อนลงมานะครับ ให้มาเลือกที่นี่นะครับ ข้อมูลของคุณนะครับ มาเลือกที่เมนูนี้ครับ เข้าถึงข้อมูลของคุณนะครับ แตะไปเลย จากนั้นนะครับ ตรงนี้ก็จะมีข้อมูลของเรานะครับ โชว์ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้มาเลือกตรงนี้ครับ ข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ตรงนี้นะ เลือกข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ แตะไปเลยครับ แตะไปเสร็จนะครับ เรียบร้อยนะครับ เขาก็จะ มีบอกนะครับว่า ข้อมูลโปรไฟล์ของคุณเนี่ยนะครับ วันที่สร้างบัญชีของคุณเนี่ยสร้างตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ ซึ่งของผมเนี่ยนะครับ สร้างโปรไฟล์นี้ขึ้นมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มีนา สองพันสิบ นะครับ ก็ สิบ กว่าปีแล้วนะครับ ที่สร้างโปรไฟล์นี้ขึ้นมานะครับ นี่ครับ ก็เป็นวิธีการเช็ค โปรไฟล์ว่าเราสร้างโปรไฟล์ Facebook ของเราเนี่ยขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ ก็เป็นวิธีการเช็คง่ายๆนะครับ ลองทำตามดูก็แล้วกันนะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับ ถ้าใครเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้จากทางช่องไลค์สาระ ชาแนล นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ